กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมซูไลแมนสตูดิโอ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile นะครับกับอัปเดตใหม่ อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มีไฟอย่างเท่เลย กับซีซั่น สิบสาม นะครับ ในธีมคริสต์มาสที่ผมทำคลิปลงไปเมื่อแต่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือว่า สองสาม วันที่แล้วนะครับ เหนื่อยเหนื่อย เออ มีกล่องอะไรเนี่ย สุ่มกันดีกว่า พอดีดีตัวละครตัวละครไหนก็ตัวละคร ชึบ อื้อหือเรือ สีเหลืองสีเขียวอีกด้วย สีเหลืองอะไรอะนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Call of Duty นะครับ เราก็ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ ระหว่าง Frontline Arcade แล้วก็ Rank นะครับ งั้นเราก็ลองไปสุ่มโดยใช้แอปนี้กันดีกว่า ไม่ไม่ไม่โอ้โห Rank นะครับ งั้นก็ไปเล่น Rank กันดีกว่า ไปเลย ขอให้เจอคนไม่เก่งเถอะ เล่น Rank ไม่เก่งด้วย map อะไรเนี่ย map อะไรอ่ะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ด่านโอ้ว่าแล้วต้องเป็นด่านออฟฟิศแน่เลย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นกากก็อย่าด่ากันนะ ขอเปลี่ยนโหมดดูอย่างนี้แล้วกัน แบนหมดมาจาก เออเขาเรียกว่าอะไรนะ Battle Pass นะครับ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เธอไหม ปาเธอไม้ไปแล้ว เปิดแฟลชตาม พบหนึ่งคนบนหลังคา ตรงไหนเอ่ย อืมเห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนู้น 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Fight harder. Lost the lead.
นี่แหละธรรมชาติของพี่น้อง
We've taken the lead.
โอ๊ยสไนโอ้โหอย่างคมอ่ะ
It's too close.
คมหรือผมกาก ผมว่าเขาคมนะครับ ไปไปไป
We lost the lead.
โอ้ย นะ ตัวนี้ตัวนี้ อื ม
We've taken the lead.
ชึบ เฮ้ยทำไมเสียงมันเดินเดินอยู่บนพรมไมน์คราฟเลย ฮึบ ชึบ ชึบชึบ หึนายคิดว่านายรู้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ อืม อืม แล้วผมอยากปีนขึ้นไปบนนี้นะแต่ผมปีนไม่ได้จริงๆไม่รู้ปีนยังไงเนาะเอ้ยลุกไม่ได้เหรอ ใช่นะลุกไม่ได้ โอ้โอ้ ยิงจากไหนยิงจากไหน น่าจะแถวแถวนู้นนะนั่นไงนั่นไง โอ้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 โห เผ็ดเลยอือหือจังหวะนี้ ไม่ได้จริงไม่ได้จริง วันนี้เราจะแรงตกหรือแรงขึ้นกันนะครับเรามาดูกัน มีศัตรูอยู่ข้างหน้าไปไป เฮ้ย โอ้ย นี่เพื่อน อือหือมาพอดีเลย
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
คนคงคิดถึงผมนะครับโอ้โห ไม่ได้เล่นกันไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมให้ดูตั้งนาน
We tied for the lead. We've taken the lead.
คิดถึงกันไหม ไม่
It's too close. Fight harder.
โอ้โห ถือว่าผมกากมากเลยนะเนี่ย
Lost the lead.
ยิงแค่นี้ยังยิงไม่โดนเลย อืม
Tied for the lead.
ทุกคนมีสิ่งที่ถนัดและไม่ถนัดนะครับไม่เหมือนกัน
Lost the lead.
ปลอบใจตัวเองไปงั้นแหละ ชุบชุบ ยังไงยังไง อ้าวเฮ้ย โดนล้านซะงั้นอ่ะ โหเพื่อนไหนดูแต้มดิ พอที่หนึ่ง ไปได้จังได ไปปืนคู่พร้อมแล้วได้เลย โอ้เจ็บเสียงดูอดอวยจังเลย หาใครไม่เจอเลยนั่นไงได้ยิงหนึ่งคนละ มันอยู่ไหนอะ
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนกระทุ้งพื้นตายเลย ไม่ก็ยังที่หนึ่งเหมือนเดิมอะครับ ไปไปไป เฮ้ยข้างหน้าหนึ่ง สุดยอด เป็นนี่ดาว ข้างหน้าข้างหน้าสองตัวเลย
Hostiles jamming our radar.
เอ้า กระโดดลงตึกไปทำไม นี่นี่นี่
Target down!
โอ้โหคิดว่ามันกระโดดลงตึกไปแล้วเนี่ย
I'm down!
ไว้ดอกศัตรูได้อย่างดีเลย เอ้ามันอยู่ไหนอะเมื่อกี้ ยิงผมอยู่อะ เอออยู่นี่ไงโอ้โห นั่นอย่า เล่นทันถ้าแบบโอ้ย ขนาดระยะประชิดขนาดนี้ผมยังสู้ไม่ได้เลย ไปลองใช้ซองหน่อยดิไปไปไปซองซอง บัง ไม่เสียงซองไม่น่ากลัวเลยบัง เอาบังหายตัว กลับไปใช้ปืนเดิมดีกว่า
We're failing this mission.
ผมเงียบๆไปก็ไม่ต้องสงสัยอ่ะ โอ๊ย หืม ไม่เห็น โอ้โห
Reloading. Cover me.
ช่องตัวเองไม่เคยจะอันนั้นอะไรเนี่ยใครทลิตที่แชทมาเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันนะเพื่อน
Bring it up, squad.
แล้วออกยังไงนี่ อะไรวะเนี่ย ทิ้งไปก่อน โอ้โห เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้ย แป๊บนะครับ มาแล้วนะครับเมื่อกี้โดนยิงตายไปด้วยหนึ่งที ไปคุยกับฮาริสมา โอ้ย อย่าเพิ่งแพ้ท้าย โอ้โห แม่งเอ้ย ไปฮาริส สุดยอด คุณทำผมโดนยิงตายตอนสุดท้าย
Enemy in sight.
มี เนี่ยครับช่องดังก็งี้ครับพอเห็นช่องเล็กๆกำลังถ่ายอยู่นะครับก็เข้ามาก่อกวนนะครับ จำไว้นะครับ เนี่ยแหละครับแรงตกเลยครับอืมสุดยอด คุณทำผมภูมิใจครับพาริส
Don't let this happen again.
ภูมิใจจริงๆเลยครับ อืม level up แล้วจะห้าสิบแล้วจะร้อยห้าสิบแล้วสินะ พูดผิดตลอดเลย เย้ได้ตังค์แล้ว ห้าสิบเอ็ด ไปไปไป คิวด้วยค่ะเก้าตัวนะครับวันนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการด้วยการกันโอ้ยด้วยการกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ